เว็บแรกที่มันเจอหุ้น Lockheed Martin เนี่ยนะครับไม่เคยรู้จักเลยนะครับว่ามันคือหุ้นอะไรไม่เคยผ่านหูผ่านตาเลยนะฮะพอเข้าไปดูปุ๊บมันเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับป้องกันประเทศเกี่ยวกับพวกอาวุธสงครามนะครับแล้วไงครับแล้วก็ไม่เห็นน่าจะน่าสนใจเลยนะครับก็เลยเลื่อนผ่านไปเลยนะครับเพราะว่าคิดในใจคิดว่าแบบเฮ้ยมันจะขายอะไรได้ดีขนาดนั้นนะครับหนี้คงจะมหาศาลนะครับบานเบิกอาจจะต้องกู้เงินมาลงทุนคำว่าเออจรวดอาวุธสงครามนี่น่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างใช้เม็ดเงินเยอะพอสมควรนะครับผมปัดตกไปเลยนะครับไม่สนใจเลยทีนี้ก็มีโอกาสที่แบบว่าบังเอิญมาเจอนะครับกดคลิกเข้าไปดูเฮ้ยหุ้นอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหุ้นอะไรวะกำไรมากกว่าหุ้นธนาคารอีกกำไรมากกว่าหุ้นน้ำมันกำไรมากกว่าหุ้นพวกอุปโภคบริโภคเฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรทำไมมันเยอะขนาดนี้และนี่ก็คือสาเหตุเป็นอย่างแรกเลยแล้วกันนะครับ Lockheed Martin นี่คือเป็นหุ้นที่ถูกลืมนะครับเป็นหุ้นที่ถูก underestimate อย่างแท้จริงนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับที่อยู่ทั้งไทยนะครับแล้วก็ที่สหรัฐอเมริกานะครับวันนี้จะมารีวิวหุ้นนะครับชื่อ Lockheed Martin นะฮะเป็นหุ้นเกี่ยวกับป้องกันประเทศนะครับเทคโนโลยีต่างๆเกี่ยวกับการป้องกันนะครับการ defense แล้วก็ขายอาวุธสงครามด้วยนะครับว่ากันง่ายๆเลยนะฮะอย่างที่เกริ่นไปครับแว็บแรกคือ Lockheed Martin นี่คือผมปัดตกไปเลยนะครับไม่เคยรู้จักเลยที่รู้จักก็ไม่อยากลงทุนเพราะว่าชื่ออะไรมันไม่น่าไม่น่าลงทุนด้วยแล้วอุตสาหกรรมมันเป็น aerospace นะครับอุตสาหกรรมที่มันเป็นเกี่ยวกับพวกจรวดพวกอวกาศอะไรเนี่ยคือไม่ได้ชอบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้คิดจะเข้าไปดูด้วยซ้ำว่าเฮ้ยกำไรเป็นยังไงการลงทุนเป็นไงมีอะไรบ้างนะครับปัดตกไปเลยทีนี้วันดีคืนดีเนี่ยบังเอิญมาเจอกับ earning ของ Lockheed Martin นะครับซึ่งฝรั่งเขาว้าวกันเฮ้ยเราไปดูสักหน่อยเข้าไปดูนี่โอ้โหกำไรบอกเลยว่ามหาศาลและที่ผมเคยคิดว่าไอ้อะไรไอ้จรวดนะครับไอ้อะไรยานอวกาศเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่ตอนแรกคิดว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็มีบริษัทของเขานะครับในการที่จะสร้างไอ้ตรงนี้ขึ้นมาไม่ได้เป็นแบบว่าโอ้โหบริษัทใหญ่โตอะไรนะครับแต่เข้าไปดูเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า contract นะครับที่เขาได้สัญญานะครับแล้วก็เป็นเม็ดเงินนะครับเข้ามาในหนึ่งสัปดาห์นี่เยอะมากๆนะครับแล้วเป็นเดือนนี่คือมหาศาลนะฮะ Lockheed Martin นะครับไม่ได้ขายแค่ในอเมริกานะครับมันไปทั่วโลกเลยครับเดี๋ยวมาดูว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับผมเริ่มก่อนเลยว่า Lockheed Martin นี่เป็นหุ้นเกี่ยวกับอะไรนะครับเป็นของที่ไหนยังไงนะครับ Lockheed Martin นะครับเป็นบริษัทด้านอากาศยานอวกาศและการป้องกันประเทศรายใหญ่ของโลกเลยนะครับเป็นสัญชาติอเมริกานะฮะเกิดจากการควบระหว่างสองบริษัทคือ Lockheed Corporation กับ Martin Marietta นะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ซึ่งบริษัทเนี่ยตั้งอยู่ที่กรุงวอชิงตันดีซีนะครับแล้วถ้าถ้าพูดถึงทางด้านรายได้ของหุ้นที่เป็นคู่ค้าสัญญาด้านการป้องกันประเทศนะครับ Lockheed Martin นี่คืออันดับหนึ่งนะครับแล้วก็มีการผูกพันสัญญากับพวกด้านกลาโหมนะครับของทางอเมริกาอย่างแท้จริงนะฮะพูดง่ายๆว่า Lockheed Martin นี่คือเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเลยนะครับตรงนี้ที่น่าสนใจนะครับหุ้นอะไรก็ตามนะครับที่มีรัฐบาลอเมริกานะครับอุ้มไว้นะครับโอ้โอ้โอ้โห บอกเลยนี่ขนาดเศรษฐกิจนี้นะครับรัฐบาลอเมริกาเป็นครับ คิว อี ไม่สนนะครับไม่แคร์สื่อใดทั้งสิ้นปั๊มเงินออกมานะครับเฉกเช่นเดียวกันครับถ้าหุ้นที่มันถูกอุ้มโดยรัฐบาลอเมริกาซึ่งเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยเศรษฐกิจนะครับเราจะสบายใจไหมครับหุ้นเราถูกปกป้องด้วยรัฐบาลอเมริกานะครับแค่นี้มันก็น่าสนใจแล้วนะครับแล้วก็ไปต่อเลยครับซึ่งแต่ละปีนะครับเขาได้รับสัญญามูลค่านะครับกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณด้านกลาโหมของสหรัฐอเมริกานะครับเป็นจำนวนเม็ดเงินที่มหาศาลมากๆเลยครับซึ่งบริษัท Lockheed Martin นะครับได้ผลิตอากาศยานทางทหารนะครับชื่อดังอย่าง พี สาม นะครับ Orion นะครับแล้วก็ที่ดังมากๆคือ เอฟ สิบหก นะครับแล้วก็ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับแล้วก็ เอฟ ยี่สิบสอง Raptors นะครับคือมันเยอะมากๆนะครับ Lockheed Martin นี่คือไม่ใช่แค่อเมริกาคือไปทั่วโลกนะครับทั่วโลกต้องอุดหนุน Lockheed Martin นะครับเพราะว่าเทคโนโลยีแล้วก็จรวดยานอวกาศอะไรของเขาเนี่ยถือว่าสุดยอดนะครับเป็นบริษัทที่แทบจะแบบหาตัวจับยากโอเคครับมันมีที่เป็นของ competitor นะครับเป็นคู่แข่งอยู่แล้วแต่ว่าลึกๆนี่รายละเอียดนะครับแล้วก็ความเชื่อมั่นสินค้าต่างๆนะครับ Lockheed Martin นี่ถือว่าสุดยอดนะครับแล้วอย่าลืมนะครับการลงทุนนะครับอะไรก็ตามที่คู่แข่งน้อยบริษัทนั้นนี่คุณไม่ลงทุนไม่ได้นะครับคือผมจะมาสรุปสั้นๆนะครับว่า Lockheed Martin นี่เขาทำอะไรบ้างนะครับถ้าแบบลงลึกแบบรายละเอียดแบบสุดๆนะครับยิบย่อยนี่ผมบอกเลยว่ามันยาวมากๆนะครับเพราะว่าเขามีแบบผลิตภัณฑ์นี้เยอะมากๆนะครับรวมถึงเทคโนโลยีเอาเป็นว่าง่ายๆเนี่ยขายจรวดนะครับจรวดที่มีคือเทคโนโลยีแบบครบครันนะครับแล้วก็ทันสมัยอย่างที่สองนะครับขายอาวุธสงครามนะครับแล้วก็เป็นพวก missile นะครับในที่ control แบบแบบแสงเลเซอร์เป็นอะไรที่แบบว่าเทคโนโลยีคือเป็นผู้นำเลยนะครับในเกี่ยวกับด้านอาวุธสงครามเกี่ยวกับทางด้านอากาศยานนะครับแล้วก็ยังขายเกี่ยวกับพวกแบบอะไหล่นะครับเป็นพวกเออเป็นพวกโรตารี่นะครับพวก mission system นะครับแล้วก็เป็นแบบ support พวกอะไหล่นะครับอะไหล่เฮลิคอปเตอร์นะครับอะไหล่ missile นะครับเกี่ยวกับพวก defense system radar combat system surface ships นะครับพวก solution ต่างๆนี่คือเขามาครบนะครับแล้วก็ไปทำเกี่ยวกับพวก space segment นะครับเกี่ยวกับพวกแบบ satellite นะครับแล้วก็เป็นพวก transportation system นะครับ defensive system ให้ data ที่แบบว่าเป็นเทคโนโลยีที่ประเทศอื่นไม่มีนะครับ Lockheed Martin นี่คือเป็นผู้นำที่จะ support เทคโนโลยีเกี่ยวกับด้าน defensive system นะครับของประเทศนะครับคือว่าง่ายๆคือทุกประเทศเนี่ยมันต้องมีระบบทางด้านทหารใช่ไหมครับแล้วว่าคือมันต้องแข่งกันด้านเทคโนโลยีด้วยใช่ไหมครับถ้าคุณแบบเทคโนโลยีแบบล้าหลังเนี่ยการหาล้าหลังเป็นช่องโหว่ให้ประเทศได้เฮ้ยใครจะมาลุกลานก็ได้คือมันไม่ได้แบบว่ามายิงตูมตามครับมันเกี่ยวกับว่าสอดแนมนะครับพวกข้อมูลสำคัญนะครับแฮกเกอร์อะไรครับอะไรประมาณนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่าเห็นว่ามันไม่สำคัญนะครับมันสำคัญเกี่ยวกับอุตสาหกรรมแล้วก็เกี่ยวกับพวกเศรษฐกิจของแต่ละประเทศนั้นๆด้วยนะครับลงลึกจริงๆเนี่ยแต่ละประเทศนี่ให้ความสำคัญกับตรงนี้มากๆนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจคือแต่ละประเทศเนี่ยถ้ามีอะไรออกมาเนี่ย Lockheed Martin นะครับอะไรที่แบบทันสมัยนี่โดนจับตามองอย่างมากนะครับเหมือนเราเป็นคอมพิวเตอร์นะครับต้องการที่จะแบบอัปเดตให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลานะครับ Lockheed Martin นะครับก็ให้ตรงนี้ด้วยนะครับให้การพวกอัปเดตให้ขายสินค้าที่ทันสมัยขึ้นอะไรประมาณนี้ทำให้แบบ Lockheed Martin นี่แทบไม่ว่างเลยนะครับ contract นี่คือมารัวๆนะครับขายได้ตลอดแล้ว segment เนี่ยเขามีหลาย segment นะครับไม่ใช่แบบขายจรวดขายอาวุธ service ด้วยนะครับอะไร นู่นนี่นั่น ไม่สงสัยเลยว่าทำไม Lockheed Martin นี่ได้กำไรแบบว่าแต่ละไตรมาสนี่เหยียบเป็น สิบ billion แบบ ยี่สิบ billion เลยนะครับ ต่อไตรมาสนะครับ คือผมบอกได้เลยนะครับว่าสินค้าของ Lockheed Martin นี่ใช้ประโยคที่แบบว่าเขานิยมพูดกันประโยคนี้ได้เลยนะครับ คือว่าของมันต้องมีนะครับ ก็คือมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันต้องมีอ่ะมันต้อง defense อ่ะมันต้องแบบอัปเดตอ่ะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สินค้าหลายอย่างหลายอุตสาหกรรมนะครับ ขายตลาดเนี่ยบางทีขายชนชั้นล่าง ขายคนชั้นกลางนะครับ คนชั้นกลางชั้นล่างนี่ถ้ามีเศรษฐกิจอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าคนก็ต้องจับจ่ายใช้สอยอย่างอื่นก่อนที่จำเป็นนะครับ แต่ Lockheed Martin เนี่ยครับเขาขายคนรวยครับง่ายๆ คือขายแต่รัฐบาลแต่ละประเทศอ่ะคิดดูแล้วกันนะครับ แล้วลูกค้าเอาเฉพาะอเมริกานะครับ ลูกค้าอเมริกานี่ใครบ้างรู้ไหมครับกระทรวงกลาโหมครับ NASA ครับ ยู เอส Air Force ครับ ยู เอส Navy ครับ ยู เอส Army นะครับ เอ็ม ดี เอ ครับ เป็นไงครับ Big Big ของอเมริกาทั้งนั้นนะครับ นี่ยังไม่รวมว่า Big Big ของแต่ละประเทศนะครับ ของอเมริกาคิดดูว่าแบบเงินมันสะพัดมหาศาลนะธุรกิจเนี้ยแล้วก็ที่ว่าส่งออกนะครับนี่ฮะส่งไปหลายประเทศมากๆเลยนะครับ กระจายไปแต่ละทวีปนะครับ ออสเตรเลีย แคนาดา เยอรมนี อินเดีย อิสราเอล Japan โปแลนด์ โอ้ Korea แบบเยอะครับ เอเชียเราก็มีนะครับ ไปเยอะมากๆนะครับ แต่ละประเทศไปนี่คือเข้าไปขายรัฐบาลเขานะครับ จะให้ดูว่า contract นี่มันมันขนาดไหนนะครับ อย่างอย่างล่าสุดเลยนะครับ วันที่ สิบสอง มีนานะครับ ดูนะครับ contract กับ Navy ครับ ห้าร้อย ล้านเหรียญนะครับ วันที่ สิบเอ็ด นะครับ Multiple Defense Contract นะครับ อีกหลาย contract เลยนะฮะ วันที่ หนึ่ง นะครับ contract มาแล้วครับ ยี่สิบสอง กุมภานะครับ Lockheed Martin ได้อีกสอง contract ครับกับ Air Force และล่าสุดนะครับวันที่ สิบห้า นี้เองนะครับเพิ่งได้ contract อีก เก้าร้อย million ครับดอลลาร์นะครับเพราะมันอะไรจะขายดีขนาดนี้แปลกใจไหมครับ ไม่ลงลึกจริงนี่ไม่รู้จริงๆครับ Lockheed Martin นี่ใช้งบประมาณในการทำ อาร์ แอนด์ ดี นะครับก็คือ Research and Development นี่เยอะมากนะครับก็เป็นบริษัทที่บอกได้เลยว่าไม่หยุดนิ่งนะครับ และตอนนี้นะครับเขากำลังให้ความสำคัญพัฒนาทางด้าน เอ ไอ นะครับปัญญาประดิษฐ์คือบริหารเป็นนะครับภายในนี่คือโอเคมากๆนะครับวิสัยทัศน์นะครับแนวทางการทำธุรกิจผมบอกเลยว่า Lockheed Martin นี่เป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่ดำเนินงานไปได้ในทิศทางที่ยอดเยี่ยมมากๆครับโอเคครับตอนนี้เราทราบแล้วนะครับประวัตินะครับแล้วก็สินค้านะครับคร่าวๆนะครับว่าเขาทำอะไรเป็นอะไรมาจากไหนยังไงบ้างนะครับ ต่อไปมาดูภายในบ้างนะครับพวกกำไรนะครับปันผลหนี้สินนะครับทิศทางการดำเนินงานต่างๆ ในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาดู revenue กันก่อนเลยนะครับ ย้อนไป สองพันสิบหก นะครับกราฟขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ สองพันยี่สิบ ปีโควิดเป็นไงครับ เบิ้ลเลยครับ สองพันสิบเก้า จาก ห้าสิบเก้า นะครับขึ้นมา หกสิบห้า นะครับบอกแล้วว่าโควิดไม่สามารถทำอะไร Lockheed Martin ได้เลยนะครับ การจ่ายปันผลการอะไรยังเหมือนเดิมครับ แถมโตขึ้นด้วยนะฮะ Earning per share นะครับ การทำตามเป้านะครับ Lockheed Martin สามารถทำได้เกินเป้านะครับ เกินกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ เราย้อนกลับไป quarter สี่ สองพันสิบเก้า นะครับ เกินเป้านะครับ quarter หนึ่ง สองพันยี่สิบ นะครับ เกินเป้านะครับ นี่นะครับโควิดมาแล้วนะครับ ก็ยังเกินเป้าครับ เกินหมดเลยนะฮะ quarter สี่นะครับ miss ไปนิดเดียวนะครับ ก็เลยทำให้หุ้น Lockheed Martin นะครับ ปรับตัวลงมา ตอนนี้ย่อลงมาแล้วนะครับ ก็เป็น โอกาสของพวกเราแล้วนะครับที่จะเข้าซื้อหุ้นนี้นะครับบอกเลยว่าอนาคตไม่มีทางที่จะหยุดยั้ง Lockheed Martin ได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นอย่างที่ว่ามันของมันต้องมีนะครับแล้วทั่วโลกต้องใช้ตรงนี้นะครับแล้ว Lockheed Martin เป็นหนึ่งในตัวเลือกแรกๆเลยนะครับที่ยังไงก็ต้องจ่ายยังไงก็ต้องซื้อนะครับเรามาดูทางด้านการเติบโตนะครับผมเอ่อ revenue นะครับโดยเฉลี่ย สาม ปีนะครับจะอยู่ที่เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ gross margin นี่ค่อนข้างโอเค สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ net income นะครับผม สองพันยี่สิบ นะครับได้ หกพันแปดร้อย นะครับ สองพันสิบเก้า หกพันสองร้อย สองพันสิบแปด ห้าพัน สองพันสิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับก็นี่ครับโตขึ้นมากราฟที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับคือผมสรุปง่ายๆเลยว่า Lockheed Martin เนี่ยกำไรไม่ต้องพูดถึงนะครับการเติบโตก็เติบโตได้เรื่อยๆนะครับไม่ตันนะฮะเขายังมีไม้เด็ดออกมาเรื่อยๆนะครับ product ตัวใหม่บ้างเทคโนโลยีตัวใหม่บ้างการ support อะไรง่ายทำให้เออเขาเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งบางบริษัทที่ใหญ่แล้วเนี่ยดำเนินงานมาพอสมควรเนี่ยแต่ในอดีตนะครับก็จะไม่สามารถเติบโตได้เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ Lockheed Martin นี่คือยังไปฉิวเลยนะครับยังไปได้เรื่อยๆเลยเรามาดูทางด้านการจ่ายปันผลของ Lockheed Martin นะครับตอนนี้นะครับเออราคาย่อลงมานะครับทำให้ dividend yield นะครับก็หรือดอกเบี้ยเงินปันผลเนี่ยนะฮะเพิ่มขึ้นสูงนะครับแตะที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเมื่อประมาณปี สอง ปีนะครับ Lockheed Martin นี่ได้ประมาณ สอง นิดๆเองนะครับเออเลยสองมานิดหน่อยนะครับเพราะว่าราคาเขาไปสูงมากนะครับเป็น สี่ร้อย กว่าเหรียญนะครับตอนนี้ประมาณ สามร้อย ไม่ถึงครึ่งเลยนะครับยังโอเคครับผมบอกว่าตอนนี้เป็นโอกาสที่จะอาจจะเข้าลงทุนนะครับหรือถ้าคลิปนี้เนี่ยอยู่ไปยาวๆเลยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาเห็นนะครับก็ดูครับว่า Lockheed Martin นี่ฮะมันเป็นหุ้นที่สามารถเก็บยาวได้เลยนะครับเรามาดูนะครับ dividend นะฮะ payout ratio นะครับ สามสิบเก้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับหมายความว่าคุณกำไรมา หนึ่งร้อย นะครับคุณจ่ายไปแค่ สามสิบเก้า เองนะครับยังมีเงินเหลือนะครับไปทำอย่างอื่นนะฮะไปบริหารงานนะครับไปซื้อบริษัทอื่นนะครับไปทำ อาร์ แอนด์ ดี ไปซื้อหุ้นคืนอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งนี่แหละครับทำให้บริษัทเติบโตไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับกำลังจะปิดจ็อบนะครับเป็นข่าวนะครับว่าจะซื้อบริษัท Aerojet นะครับเป็นอีกหนึ่งบริษัทนะครับที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับก็ทำเกี่ยวกับพวก Aerospace นะครับแล้วก็ Defense นะครับแล้วก็มี Real Estate ด้วยนะครับมีข่าวว่า Lockheed Martin เนี่ยจะเข้าซื้อนะครับผู้ถือหุ้นนะครับสองบริษัทนี้นะครับ happy สุดๆเลยนะครับเพราะว่าการควบรวมกันนะครับการที่เรามาได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ยจะทำให้สองบริษัทเติบโตขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ Aerojet นี่ก็เป็นบริษัทที่ไม่ธรรมดานะครับผลดำเนินการแล้วก็ทิศทางก็โอเคเหมือนกันครับซึ่งจะได้มีอาวุธเพิ่มเติมนะครับเอาไปแข่งกับคู่แข่งนะครับในตลาดอุตสาหกรรมนี้มาต่อกันที่เงินปันผลนะครับถ้าเราย้อนกลับไปดู สิบ ปีย้อนหลังนะครับดูนะครับปันผลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับเป็นกราฟที่ไต่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะแต่ก็จะมีปี สองพันสิบแปด นะครับลดลงมานะครับจากที่จ่ายอยู่นะครับ เจ็ดจุดสี่หก เหรียญนะครับต่อปีนะครับเหลือแค่ หก เหรียญเท่านั้นนะครับเพิ่งเข้าลงทุนนะครับผมก็ไม่ทราบว่าทำไมเขาถึงลดปันผลลงมานะครับแต่ว่าไม่ได้ตัดนะครับถ้าตัดนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับแต่นี่เขาลดลงมาไม่เยอะครับเหรียญนิดๆนะฮะถือว่าไม่เยอะนะครับเพราะว่าเขาจ่ายทั้งเจ็ดเหรียญนะครับเพราะว่ามูลค่าหุ้นมันสูงด้วยนะฮะแต่ว่าดูหลังจากนั้นนะครับทดแทนผู้ถือหุ้นนะครับโอ้โหแบบโคตรแคร์ผู้ถือหุ้นเลยบอกเลยนะครับจากที่เขาจ่าย เจ็ด จ็ดจุดสี่หก นะครับลดลงมา หก นะครับโดดมาเป็น เก้า เลยนะครับแล้วก็เพิ่งจ่ายปันผลไปเกือบ สิบ เหรียญต่อหุ้นปี้อ่ะจ่ายปันผลดีแล้วหุ้นปันผลเป็นอะไรที่ชอบอยู่แล้วนะครับ Lockheed Martin Capital Appreciation นะก็คือส่วนต่างของราคาไต่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเราได้ส่วนนี้มาส่วนหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ให้ปันผลที่แบบมันโอเคหุ้นอย่างเงี้ยในตลาดนี่มันหายากนะครับที่มีคุณภาพแบบนี้นะครับส่วนมากนะครับถ้าเป็นแบบอย่างอย่าง Apple นะครับเพื่อนโกดอะว่าง่ายๆนะครับส่วนต่างมหาศาลแต่ให้ปันผลนิดเดียวนะฮะแต่นี่นะครับคือแบบโอเคไม่เท่า Apple ไม่เท่า Nvidia นะครับแต่ว่าก็ได้อยู่เยอะนะครับเพราะว่าเคยขึ้นไปถึง สี่ร้อย นะครับสี่ร้อย กว่านะครับตอนนี้ สามร้อย เศษๆนะครับส่วนต่างราคาเห็นมันพุ่งไหมฮะปันผลเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับถึง สามเปอร์เซ็นต์ โอเคอย่างเงี้ยมันมัน happy แล้วครับการเงินนะครับบอกได้เลยว่าแข็งแกร่งเอาไปซื้อหุ้นคืนเอาไปเนี่ยเห็นไหมครับเอาไปแบบว่าจะไปซื้อ Aerojet และบุคลากรข้างในเนี่ยแข็งแกร่งเหมือนกันนะครับมีคุณภาพด้วยเพราะว่าเขาติดอันดับ top หกสิบ อันดับที่อะไหรนะหกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ไม่รู้นะครับในส่วนของที่เป็นแบบ World Employee ที่แบบเป็นอันดับโลกนะครับทีนี้เรามาดูนะครับคู่แข่งของ Lockheed Martin นะฮะ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับมี จี ดี นะครับมี เอ็น โอ ซี นะครับแล้วก็ แอล เอช เอ็กซ์ นะครับพวกนี้คืออยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันหมดเลยนะครับดู Market Cap นะครับเออ Lockheed Martin นะครับจะเป็นรองแค่ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับซึ่งจริงๆนะมันไม่ได้ใหญ่เท่า Lockheed Martin หรอกนะครับได้ในส่งจาก ยู ที เอ็กซ์ ที่เขาไปรวมนะครับแล้วก็มาเป็นเป็นหุ้น อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับเลยทำให้ Market Cap นี่ใหญ่กว่านะครับดูแค่ปันผล yield นะครับก็คือเงินปันผลเนี่ยตอนนี้นะครับ Lockheed Martin นี่มาอันดับสูงสุดเลยนะครับซึ่งหายากมากเลยนะครับที่ Lockheed Martin จะมี dividend yield เนี่ยถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ payout ratio นะครับจ่ายปันผลแค่ สามสิบเก้า เองนะครับคนอื่นก็ไป ห้าสิบเอ็ด นะครับ สี่สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบเอ็ด นะครับก็คืออยู่ใน range ที่ว่าเป็นปลอดภัยมากๆนะครับสำหรับ dividend นะฮะโดยเฉลี่ยนะครับเติบโตประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของการขึ้นปันผลนะครับส่วน revenue growth นะครับ year over year นะครับ Lockheed Martin นี่จะทำได้ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนคนอื่นก็จะเป็น ยี่สิบสี่ลบสามสิบแปด ว่ากันไปนะครับเห็นนี้แล้วอย่าเพิ่งตกใจครับมาดูนี่ครับสรุปแล้วนะครับ net income สาม ปีนะครับดูครับ Lockheed Martin ครับ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าห้า โดดมาขนาดนี้นะครับคนอื่นนี่ไม่เห็นฝุ่นเลยครับ อาร์ ที เอ็กซ์ ขาดทุนนะฮะ จี อี เอ็น โอ ซี อะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งหุ้นตัวไหนที่มันทำได้อย่างเงี้ยนะครับนำคู่แข่งไปหลายกลุ่มอย่างเงี้ยมันต้องลงทุนนะครับเพราะนี่คือผู้นำทางด้านอุตสาหกรรมนี้อย่างแท้จริงครับโอเคครับต่อไปเรามาดูโมเมนตัมนะครับว่าเฮ้ยราคาหุ้นมันเป็นยังไงบ้างนะครับเทียบกับคู่แข่งนะครับนี่นะครับผมถึงบอกว่าทำไมตอนนี้ Lockheed Martin น่าลงทุนมากดูครับราคานี้ไม่ค่อยได้เห็นนะฮะ สามถึงเก้า เดือนนะครับหรือว่า year to date นี่ครับเป็นรองคู่แข่งนะฮะตัวแดงเถือกเลยครับอันนี้คือแค่ราคาหุ้นนะครับคือนักลงทุนขายนะครับไม่เกี่ยวกับว่าภายในนะครับภายในก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับเอานักลงทุนแบบว่ากลัวไปเองนะครับหรือขายเอากำไรหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ วี ไอ ที่แบบดูมูลค่าจริงๆนะครับตรงนี้แหละครับคือโอกาสอย่างที่สุดนะครับดูที่ ห้า ปีมาแข่งกันตรงนี้ดีกว่านะครับห้าปี Lockheed Martin บวกมาเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะต่อไปที่ สิบ ปีนะครับ สามร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งค่อนข้างสูงมากๆนะครับสิบ ปี Lockheed Martin สามารถทำให้พอร์ตคุณบวกได้ สามร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับและจากวันนี้นะครับไป สิบ ปีข้างหน้ารับรองว่าขึ้นหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับระดับ Lockheed Martin นะครับแล้วยิ่งตอนนี้ราคามันต่ำมากนะครับ สี่ร้อย ห้าร้อยนี่คือหวังได้แน่แล้วตอนนี้นะครับที่ผมไปอ่านมาคือนักวิเคราะห์เขาบอกว่าราคาเป้าหมายนะครับอยู่ที่ สี่ร้อย นะครับถึง สี่ร้อยสิบ นะฮะมาลุ้นกันแต่ผมว่าไปถึงแน่นอนนะฮะระยะยาว Balance Sheet นะครับ Total Cash นะครับก็จะมี สามจุดหนึ่งหก billion นะครับคนอื่นก็จะมีราวๆนี้นะครับไม่ต่างกันมากนะครับส่วน Short Term Debt นะครับไม่มีครับนะฮะคนอื่นก็มีบ้างนะครับไม่มีบ้างก็อุตสาหกรรมนี้ดีนะครับ Short Term Debt ไม่ค่อยมีนะครับ Long Term นะครับหนี้สินระยะยาวนะครับก็ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งเออสูสีคู่คี่ครับไม่ห่างกันมาก
I like it.
Free Cash Flow ครับก็ระดับที่ สองจุดสี่เจ็ด นะครับก็ไม่ห่างกันมากนะครับคือพวกนี้ไม่ค่อยได้สนใจมากเท่าไหร่นะครับผมไปดูพวกการจ่ายปันผลแล้วก็เหลือเท่าไหร่อะไรประมาณอย่างนั้นมากกว่าอันนั้นมันดูง่ายนะครับสำหรับแบบคนที่แบบว่าไม่ต้องการดูแบบพวกโอ้ balance sheet ว่าปวดหัวนะครับถ้าแบบว่าอะไรที่มันเยอะเกินไปก็จะไม่สนุกใช่ไหมครับอะไรที่เราสนุกเนี่ยเราก็อยากจะสนใจต่ออยากจะลงทุนนะครับตามความคิดของผมนะครับก็คือเราดูในส่วนของที่เราแบบว่าดูแล้วรู้สึกว่าเออชอบดูได้แบบว่าไม่ต้องแบบซีเรียสอะไรมากมายนะครับกลับกันมันก็เหมือนกันนะครับคือซื้อหุ้นตัวเดียวกันกับคนที่แบบโอ้โหนั่งศึกษาเป็นวันนะครับสิบหน้ากระดาษยี่สิบหน้ากระดาษโอ้โหลงลึกบัญชีนู่นนี่นั่นจบสุดท้ายซื้อหุ้นเดียวกันนะครับแบบว่าชอบใครชอบมันดีกว่านะครับเพราะว่าอย่างไหนแบบถูกจริตแล้วมากกว่านะครับลงทุนเราจะได้สนุกด้วยนะครับถึงไม่ลึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าดูแล้วมันก็พอจะเป็นไอเดียเป็นไกด์ได้นะครับโอเคครับและนี่ก็คือหุ้น Lockheed Martin นะครับอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนะครับของเพื่อนๆนะครับแต่ผมบอกเลยว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจมากๆและตอนนี้ราคาแบบว่าแล้วก็ปันผลเนี่ยเย้ายวนมากๆนะครับเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับก็โดยส่วนตัวของผมเนี่ยตอนนี้เตรียมที่จะใส่แล้วนะฮะแต่ก็ยังดูลาดเราอีกนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็น long term เนี่ยผมบอกเลยว่าใส่ไปเถอะนะครับยังไงมันก็ได้กลับมาแน่นอนนะครับแต่ผมว่าตอนนี้มันกำลังจะ upside ขึ้นไปแน่นอนนะฮะแล้วก็ยังมีเทคโนโลยีต่างๆที่เขาออกมานะครับแล้วล่าสุดก็จะเป็นที่เขาทำเทคโนโลยีที่แบบว่าเอาคนกับหุ่นยนต์ เอ ไอ เนี่ยมาประสานกันนะครับมาแบบว่า co กันบอกเลยว่าเฮ้ยคุณจะทำแบบไหนนะคนเนี่ยสำหรับทำหน้าที่ตรงไหนได้ดีที่สุดนะครับเหมาะกับหน้าที่ตำแหน่งอะไรยังไงนะครับประมาณนี้นะฮะ ก็ก็ต้องไปลงลึกเอานะครับถ้าแบบว่าเป็นรายละเอียดนะครับนี่ครับมันก็คือเป็นบริษัทที่พัฒนาไปได้ไม่หยุดนิ่งนะครับนำคู่แข่งนะครับแล้วก็การันตีรายได้จากรัฐบาลอเมริกานะครับแล้วก็รัฐบาลอีกกี่ประเทศก็ไม่รู้ครับประมาณห้าสิบกว่าประเทศก็เป็นอีกหนึ่งหุ้นนะครับที่ควรจะมีในพอร์ตแน่นอนครับเพราะว่า dividend นี่ safe มากนะครับมันสามารถทำให้เก็บยาวไปเป็นหุ้นเกษียณเลยก็ได้นะครับหรือเป็นหุ้นกึ่งเติบโตหุ้นกึ่งปันผลก็ได้นะครับนะครับเราใครจะเอาสะสมไปเพื่อไปขายอีกประมาณยี่สิบปีข้างหน้ามันอาจจะไปห้าร้อยหรือหกร้อยเหรียญก็ได้นะครับตามค่าเงินตามเงินเฟ้อที่มันก็ดันหุ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ก็นี่นะครับก็คือหุ้น Lockheed Martin นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้อะไรไม่มากก็น้อยนะครับจากคลิปนี้นะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวมาเจอรีวิวหุ้นตัวต่อไปนะครับในโอกาสหน้านะครับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมครับ Lockheed Martin ครับ